ลูกชิ้นหายอ่ะไอ้แกลูกชิ้นกุ้งไอ้
นี่ไง นี่ไงไปแล้วกูเหี้ย โอ้ยเหี้ยไม่โดน
เอา เราที่สาม เราที่สามแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยระเบิด
เอา
เฮ้ย
ไอ้สัส
เลย
น้อยน้อยท่าอีก
เป็นไง
ยาวกันตายได้ดูทรงแล้ว
เป็นไง
สวัสดีนี่เหี้ย
ไอ้คนบาป Lord of Sin นะ Lord of Cinder เห็นไหม
เหี้ย
พยายามจะทำร้ายคนอื่นไงโดนเอง
เฮ้ยใครใครกันแน่แม่งเริ่มก่อนวะไอ้เหี้ยส้นตีนจัดไอ้เหี้ย
ไปเหยียบเองเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้รู้รู้นะเว้ยรู้ด้วยทำเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย อย่านะมึงอย่านะมึง
ระแวงกันดีซะแล้วเฮีย
Skibidi Skibidi ไง
อืม
อย่าอย่าอย่า
อืมอ้าว
อย่าอย่าอย่า
อืม
อย่าอย่า เล่นเอง
เฮ้ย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 
แน่ เฮ้ยฟาดด้วยระเบิด
สตีนนี่เหี้ย ไหนว่า lightsaber เหี้ยไม่งจะเอา lightsaber ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มาดิ มาดิจอมเวทอ่ะ ยอด เฮ้ย เฮ้ยอย่าหนี แก
เฮ้ยเฮ้ยเครียดเลยมึงมา
ยอด
มึงมาระงับอาการเดี๋ยวนี้
เคลียร์ดีเฮ้ยเคลียร์ดีเฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
กูอยู่เฉยๆนะไอ้สัตว์ไอ้สตีนจัด
โดนทุกคนแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่าบาปกรรมคือสนองฮ่า
ไอ้เหลือวันเน็ตบีเมื่อกี้ โอ้ ไม่น่าเล่นเลยเนี่ย
บาปนั้นจะสนองคืน
พูดมากกว่า มากเหรอ เอาพลังคริสตัล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แงนพลังคริสตัล อะไรอะไรเล่นอะไรไม่เล่น
คุยอะไร คุยอะไรมึงคุยอะไรคุยอะไรฮะคุยอะไร
ไม่เล่น
อันแน่หลบไปดิจิตอล
นี่
นี่นี่อ้าว
ลงเป็นดิจิตอล
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
นี่ดิจิตอล ดิจิตอลเหรอดิจิ
คุยอะไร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  หยิบมาหยิบมาหยิบมาเร็วหยิบเร็วไอ้เหี้ยเล่นหยิบเราหยิบดิเราหยิบดิ
ลงดิจิตอล
มึงเคลียร์กันเองไอ้สัส ไม่เกี่ยวกูกูเหี้ย
มานี่ มานี่มานี่ดิ มานี่
อ้าว
เฮ้ย
พี่แค่การไปสร้างวะ เล่นได้หัวแล้ว
ไปเลย
อยู่ความเหงาเลยทีนี้
<laughs> จูจูไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
รอเรือว่ะเฮีย
เหี้ย แบบบาปคือสนอง เหี้ย
วีปอนไม่มาเลย
เออเหี้ยบอลแม่งยังไม่มาเลยอะยังอยู่ในห้องใต้ดินต่อไปยังอยู่ห้องบนหลังคาต่อไปอะ เหงาเลยเหงาคนเดียวเลยเหี้ยแม่งตายฟรีเลย
ไอ้เฮียเอ้ย
<laughs> เกือบแล้วกูไอ้เหี้ย
จะไปซากมาแล้วเหลือแต่หัว
โอ้ยซาก กระป๋องเลยกันเป็นกระป๋องกระป๋องน้อย อืม
<coughs>
อืม
ไอ้นี่นานนะเว้ยเอาไปถามมันดิ
ได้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 